ครับก็สวัสดีชาว Fisch ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีนักตกปลาทุกคนนะครับคลิปนี้นะผมก็จะพาไปเกาะใหม่นะครับทุกคนครับเกาะที่อัปเดตมาใหม่ใน patch นี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราไปที่เกาะใหม่กันเลยดีกว่านะครับเกาะใหม่นะครับทุกคนครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนขับเรือมานะครับเห็นไหมทุกคนนู่นมันจะอยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวก่อนไปผมได้ข่าวว่าเกมเหมือนจะมีโค้ดมาด้วยไหมโค้ดก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับลองไปใส่กันดูนะฮะของที่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะโอเครีบไปใส่กันนะก่อนที่มันจะหมดอายุหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับหลังจากนั้นก็เราก็ไปดูเกาะใหม่กันเลยนะครับว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับไปตามหาด้วยนะไปตามหาเบ็ดกันนะทุกคนโอเคขับเข้าไปข้างในเลยเฮ้ยมันอลังการเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโอเคยังไงต่อ อ่านั่นไงเกาะอ๋อฝั่งนี้คือออกจากเกาะใช่ไหมแต่เราต้องไปฝั่งซ้ายเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมีเกาะโบราณด้วยวะ อืมโอเคโอ้ <laughs> เฮ้ยชนชนชนเฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ย <laughs> ขับชนเรือมันคุมยากมากเลยนะฮะทุกคนเกมนี้ผมบอกเลยโอเคตรงนี้คือจุดแรกของเกาะใช่ไหม อืมไหนนะ ตรงนี้มีอะไรอันนี้คือเป็นจุด อ่าโอเคเป็นจุดแบบว่า save จุดเกิดนะครับทุกคนอ่านี่คือเบ็ดแรกของเรานะครับทุกคนเฮ้ยราคามันถูกมากเลยอะ โอเคประมาณนี้เฮ้ย stat มันดีนะทุกคนความเร็วสี่สิบห้าโชคหกสิบห้าควบคุมก็ดีนะเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้โอเคราคาถูกแล้วก็ดีนะครับผมแนะนำเลยเบ็ดนี้นะโอเครอบๆมีอะไรบ้างมีเต็นท์นะครับมี เอ็น พี ซี นอนอยู่เต็มเลยเดี๋ยวเราโชว์เบ็ดก่อนที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับนี่ไงอู้ เฮ้ยทุกคนมันมันผิดคาดเหมือนกันนะออร่ามันค่อนข้างสวยเลยนะครับเวลาเดิน เอ็น พี ซี ตัวนี้มีอะไรหรือเปล่าไหนลองกดซิไม่มีอะไรคือจุดตรงนี้มันขึ้นว่า refill นะมันเป็นถังออกซิเจนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อนตรงนี้ก็มีเป็นถังอีกถังหนึ่งเอ้ยตรงนี้ซื้อได้ครับทุกคน มันคือถังอะไรเอ่ยปึ๊บน่าจะเป็นออกซิเจนใหม่ไหมเออผมไม่แน่ใจนะแต่ผมใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับกันกันตายก่อนโอเคโดดตรงจุดนี้นะฮะอุ้ยลื่น อุ้ยตกไหมเนี่ยอุ้ยทุกคนมันลื่นว่ะโอ้โหลื่นลื่นโอเคตรงนี้มีอะไรไหม เอ็น พี ซี โอ้โห ทุกคนครับ นี่ขนาดจุดแรกนะ คือผมจะตุยแล้วฮะทุกคนแต่ตกน้ำก็น่าจะไม่เป็นอะไรไหมทุกคนเพราะว่าเราลงน้ำได้ใช่ไหม โอเคไปเดินไปเลยฮะทุกคนเดินตามผมมาเลย นะคือช่วงนี้ต้อง speed ความเร็วหน่อยครับทุกคนเพราะว่าเราเดินค่อนข้างไกลนะโอเคขึ้นบันไดตรงนี้มาอ่ะขั้นที่สองอืมก็ไม่มีอะไรนะครับข้างหน้าเหมือนเป็นเป็นแคมป์สักอย่างหนึ่งโอเคตรงนี้กองไฟก็ทำอะไรไม่ได้ครับทุกคน อ่ะตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้มีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรอ่ะงั้นเราเดินขึ้นไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ แวบๆเมื่อกี้เหมือนมีถ้ำฝั่งขวาไหมขอขึ้นไปดูก่อน อ่ะฝั่งขวามันมีถ้ำครับทุกคนผมขอแวะลงไปดูหน่อยละกันนะครับเผื่อมันจะมีอะไรเด็ดๆหลังจากที่ผมเดินเข้ามานะครับผมก็เจอเป็นหินคริสตัลตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะว่า มันได้มายังไงนะฮะทุกคนนะเออนะมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นภารกิจเฮ้ยทุกคนครับ คือเมื่อกี้ผมเดินขึ้นมา มันเหมือนมีหลอดอะไรเพิ่มเข้ามานะครับสามสิบเจ็ด สามสิบหกมันคือหลอดอะไรกันทุกคนแล้วถ้ามันหมดผมอาจจะตายถูกไหมโอเคเดี๋ยวเราลองเดินไปก่อนฝั่งซ้ายเหมือนจะมีบันไดนะครับฝั่งขวาก็มีเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายนะครับนี่ไงมีกองไฟอ๋อทุกคนครับ คือเหมือนอากาศมันหนาวอะทุกคนนะโอเค refill โอ้โอเคผมเข้าใจละ เข้าใจละ เดี๋ยวนะขอแวะซื้อเบ็ดก่อนนี่คือเบ็ดโอ้ อุ้ยราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยสามหมื่นห้าพันนะครับทุกคนขอดูหน้าตาเบ็ดเลยละกันฟึบ อู้เอ้ยมันก็เหมือนเบ็ดเดิมหรือเปล่าอืมแต่แบบแต่แต่เบ็ดตัวเนี้ยมันอลังการกว่านะครับตรงนี้เหมือนจะมีเป็นเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคน นะเอาไว้ขุดนะซื้อก่อน ฝั่งซ้ายนะครับเป็นถังออกซิเจนใหม่นะครับซึ่งเราใช้เลยแล้วกันนะน่าจะให้เราอยู่นานขึ้นนะครับทุกคนเราก็สามารถมากด refill ตรงนี้ได้นะครับระหว่างที่เราเจอเต็นท์นะครับมันก็จะมีเป็นจุดตรงนี้ให้เรานะครับส่วนความหนาวนะครับเราใช้กองไฟนะครับโอเคแล้วก็ไปลุยกันต่อครับทุกคนนะเดินเดินไปอุปสรรคนะครับทุกคนมันจะเป็นเรื่องของความหนาวแล้วก็เรื่องของออกซิเจนนะครับทุกคนเราต้องรีบเดินนะครับเพื่อหาเต็นท์นะทุกคนเพื่อไปหาแบบ refill ออกซิเจนแล้วก็ไปหากองไฟเพิ่มความอุ่นให้เรานั่นเองนะโอเคผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยต้องรีบเดินนะฮะทุกคน <laughs> ไม่งั้นเราอาจจะตุยได้นะครับเพราะฉะนั้นเรานะฮะทุกคนเรารีบไปเลยอ่ะเดินไปเลยฮะ อุ้ยฝั่งซ้ายเหมือนมีเหมือนเป็นบ่อตกปลาเว้ยทุกคน แต่เราไปก่อนทุกคน ขึ้นไปก่อนตอนนี้ คือหลอดฝั่งซ้ายผมจะหมดละเฮ้ยฝั่งขวาก็มีถ้ำว่ะแต่แต่อย่าพึ่ง ตอนนี้หน้าจอเรานะครับเริ่มมีเป็นเกล็ดน้ำแข็งขึ้นมาแล้วซึ่งแน่นอนว่าอีกไม่นานผมอาจจะตายได้นะครับโอเค เราต้องรีบไปนะครับเราต้องเร่ง speed ให้เร็วที่สุดนะครับไม่งั้นเราจะเป็นผีเฝ้าภูเขาตรงนี้แน่นอน โอเครีบไป ไป โอ้โห ยังไง อุ้ยอุ้ยทุกคนจะหมดแล้วจะหมดแล้วผมจะหมดแล้วจะหมดแล้วเอ้ย เอ้ยโอเคเจอแล้วจะตาย ฟึบโอเค <laughs> อ่ะ refill โอเค refill เรียบร้อยตรงนี้นะครับเหมือนจะมีเบ็ดนะฮะทุกคนราคาค่อนข้างแรงนะสามแสนนะครับทุกคน อู้ โอเค ไหนลองใส่ซิว่าสามแสนเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะฮะทุกคน โอเค อู้เบ็ดค่อนข้างสวยโอเค ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ค่อยมาว่ากันทีหลังนะฮะ อ่ะขึ้นไป ขึ้นไป หลายชั้นเหลือเกิน เฮ้ยใกล้แล้วทุกคนผมรู้สึกว่ามันใกล้แล้วนะ มันเหมือนจะถึงแบบยอดแล้วโอ้โหยังอีก อ่าทุกคนตอนนี้เราน่าจะใกล้ถึงจุดแล้วนะทุกคน อือหือสูงมาก สูงมาก เออ อ่าทุกคนครับตอนนี้เราน่าจะมาถึงจุดสุดยอดแล้วอู้โคตรอลังการงานสร้าง เฮ้ยโอ้โหแหลกเลยกู <laughs> โอเคแหลกเลย มาดูเต็นท์ก่อนมา refill ก่อนเพิ่มความเพิ่มความอุ่นก่อนโอเค โอเคอุณหภูมิปกติแล้วหลังจากนั้นก็ไป refill เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีถังเดี๋ยวนะขอ refill ก่อนปึ๊บตรงนี้เหมือนมีถังขั้นสูงครับทุกคนทำให้เราอยู่ได้นานขึ้นนะ อ่ะตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ซื้อของก่อนอ่ะซื้ออันนี้ก่อนนะครับเป็นร่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ปึ๊บโอเคตรงนี้มีเสื้อกันหนาวเป็น coat นะครับ winter coat อ่ะใส่เลย อันนี้น่าจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะแบบ infinity เลยมั้ง ตรงนี้ก็เป็นถังนะครับถังขั้นสูงนะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้อยู่แบบอยู่ข้างบนได้นานขึ้นนะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับกับการหาของนะครับทุกคนเบ็ดสามคันสามหรือสี่คันวะทุกคนลืมละนะก็ประมาณนี้นะครับก็ลองไปซื้อกันก่อนขึ้นมาก็อย่าลืมเอาเงินไปด้วยนะทุกคนไม่งั้น ไม่งั้นซวย